สวัสดี พระพุทธเจ้าได้แสดงโลกธรรมมีแปด โลกธรรมเนี่ย ทำไมถึงเรียกว่าโลกธรรม คือมันเอ่อเป็นธรรมชนิดหนึ่งเรียกว่าธรรมร่วมกับโลกจึงเรียกว่าโลกธรรม โลกธรรมนั้นน่ะ มีความทุกข์ก็เป็นโลกธรรมความสุขก็เป็นโลกธรรม ยินดีก็เป็นโลกธรรมยินร้ายก็เป็นโลกธรรม นินทาก็เป็นโลกธรรมสรรเสริญก็เป็นโลกธรรม อย่างนี้ โลกธรรมก็เรียกว่าธรรมเป็นคู่กัน สิ่งนี้จะเกิดขึ้นแก่คนทุกๆคน ที่เกิดมาในโลก เพราะฉะนั้น ใน มงคลแปดประการข้อสุดท้าย เรียกว่าพุทธัสสโลกธรรมเมหิ จิตตังยัสสะนกัมปติ คือโลกธรรมถูกต้องแล้วไม่หวั่นไหว คำว่า เอ่อ คำว่า โลกธรรมนั้นอธิมงคลสูตรแสดงนั้นก็เรียกว่าพุทธัสสะพุทธัสสะแปลว่าการกระทบ พุทธัสสะโลกธรรมเมหิเมื่อโลกธรรมถูกต้องแล้วแปลว่าอย่างนั้น แล้วก็ จิตตังยัสสะนกัมปติจิตนี้ก็ไม่หวั่นไหว อโศกังวิรยังเขมัง เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่มีความโศก แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่มีธุลี เนี่ยวิริยังวิวิรชังแปลว่าธุลี เรียกว่าปราศจากธุลีปราศจาก สิ่งเหล่านี้ นั่นก็คือว่าจิตได้ พ้นจากกิเลส ที่พระองค์ได้แสดงว่าพุทธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสานกัมปติ อโศกัง ไม่โศกวิริยังไม่มีธุลีเขมังเป็นผู้พ้นจากกิเลสทั้งปวง เพราะฉะนั้น โลกธรรมยังมีแก่บุคคลผู้มีกิเลส เมื่อ พ้นกิเลสแล้วโลกธรรมก็ถูกต้องไม่ได้ ก็มีความสุขอย่างนี้เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเราอยู่ในโลกเราก็ต้องโดนโลกธรรมถูกต้องเราตลอด แต่ว่าเรารู้จักระงับมันบ้าง ไม่ใช่ว่าเมื่อมันเราได้ดีแล้วก็จะดีใจเกินไป เมื่อเราได้สิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เสียใจมากเกินไป ทั้งดีใจทั้งเสียใจเนี่ยเกิดจากความที่ เราไม่สามารถจะอดทนได้ เพราะฉะนั้นในโลกธรรมนี้ จึงเป็นสิ่งหนึ่ง ที่แสดงถึงจิตใจมนุษย์ บุคคลที่ พ้นแล้วก็บุคคลผู้ที่ไม่พ้น บุคคลไม่พ้นเช่นพวกเราท่านทั้งหลาย ที่เรายังอยู่ภายใต้โลกธรรม เราก็ต้องเจอมัน อย่างไรเสียก็ต้องเจอมันสุขเราก็เจอทุกข์เราก็เจอ เวลามีความสุขเราทำสมาธิเข้าฌานก็มีความสุขไป พอเวลาฌานมันเสื่อมไปเราก็มีความทุกข์ไป อย่างนี้แต่ว่าการที่ บุคคลเข้าฌานแล้วก็มีความสุข มันก็เป็นสุขชนิดหนึ่งแต่ยังไงเสียก็ยังชื่อว่าเป็นโลกธรรม แต่เมื่อเวลาฌานมันหายไปเราก็มีความทุกข์ก็ถือว่าเป็นโลกธรรม เมื่อสิ่งทั้งสองอย่างนี้เรายังต้อง มีจิตใจกระทบกระเทือนอยู่ ก็เป็นเครื่องวัดคือหมายความว่า ในการที่พระพุทธเจ้าแสดงถึงโลกธรรมนี้ เป็นเครื่องวัดจิตใจของบุคคลผู้นั้นว่าได้บรรลุจริงหรือไม่ ถ้าหากว่าบรรลุจริงต้องพ้นสิ่งเหล่านี้ แต่ถ้าบรรลุปลอมก็พ้นสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้นั่นเรียกว่าบรรลุปลอม บุคคลผู้นั้นจะกล่าวตัวว่าตนเป็นพระอรหันต์บุคคลผู้นั้นจะกล่าวตนว่าได้สำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าไม่พ้นจากโลกธรรม คือเวลาเข้าฌานก็มีความสุขพอเวลาฌานเสื่อมก็มีความทุกข์อย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนี่ยบุคคลผู้นั้นก็กล่าวว่าตนนี้ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นโลกธรรมตัวนี้แหละ ที่เป็นเครื่องวัด วัดให้เห็นว่าบุคคลผู้นั้นได้บรรลุธรรมสูงสุดหรือยัง เพราะฉะนั้น ในโลกธรรมนี้จึงไปอยู่ในมงคลสูตรข้อสุดท้าย จะเป็นว่าข้อหนึ่งก็บอกว่าอาเสวนาจะพาลานัง ปันธิตานันจะเสวนา การคบหาซึ่งคนพาล มันก็ไม่ถูกต้องไม่ดี การคบหาซึ่งบัณฑิตมันก็เป็นการดี อย่างนี้นี่เรียกว่า มงคลสูตรข้อต้น มงคลสูตรข้อสุดท้ายก็เรียกว่า พุทธัสสโลกธรรมเมหิ เมื่อโลกธรรมถูกต้องแล้ว จิตตังยัสสานกัมปติจิตใจก็ไม่หวั่นไหว อาโสกังวิระยังเขมัง ไม่มีความโศกจิตพ้นจากธุลี แล้วก็ จิตก็บรรลุธรรมอันสูงสุดเรียกว่าเขมัง อย่างนี้ ก็ บางคนก็เมื่อทำสมาธิไป ไปเข้าอารูปฌาน เมื่อไปเข้าอารูปฌานเนี่ยมันไม่มีอะไร มันหมดสิ้นกัน เสียงก็ไม่ได้ยินอะไรก็ไม่มีเหมือนกับว่ากิเลสหมดไปแล้ว แต่ว่า ยังไม่ได้บำเพ็ญวิปัสสนามันก็หลุดพ้นกิเลสยังไม่ได้ ก็ยังต้องอยู่ในโลกธรรม คือพอเวลาเข้าฌานแล้วก็มีความสุขแล้วต้องการอยากได้อย่างนี้ต่อไป พอเวลาบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่มีความสุขเพราะว่ามันเข้าฌานไม่ได้ ท่านทั้งหลาย ฌานก็ดีสมาธิก็ดีท่านยังเรียกว่าเป็นสังขาร มันเป็นเรื่องของ ไม่เที่ยง ฌานก็ดีสมาธิก็ดีมันเป็นของไม่เที่ยง ทำไมจึงไม่เที่ยงคือฌานก็ดีสมาธิก็ดีเป็นเพียงสะพาน ที่จะให้บุคคลข้ามไป เหมือนกันก็ว่าเป็นเพียงเรืออย่างเนี้ย ให้บุคคลข้ามไป แต่ว่าเรือไม่ใช่เป็นพระนิพพานเรือไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าพ้นจากทุกข์แต่ว่าเป็นพาหนะไปสู่ความพ้นจากทุกข์ เพราะฉะนั้น เมื่อ เราพากันหลงอยู่ในฌาน ต้องการความสุขมากๆยิ่งสุขเท่าไรยิ่งดีนี่ก็เหมือนกันกับว่า เรานึกว่าเรือเนี่ยมันเป็นพระนิพพานแล้วแท้ที่จริงเรือมันไม่ใช่มันเป็นเพียงพาหนะเท่านั้น นั่นแหละเราควรจะรู้บุคคลผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ก็จะต้องรู้เพราะว่าโลกธรรมนี้มันไม่ได้ห่างไกลตัวเรา มันอยู่ที่ตัวเราไม่ว่าบุคคลผู้นั้นจะเป็นโยม ไม่ว่าบุคคลผู้นั้นจะเป็นพระ ถ้าหากว่า ยังถูกต้องอยู่ก็โลกธรรมยังหวั่นไหว ก็ยังถือว่าไม่พ้นด้วยประการทั้งปวง เป็นบรรทัดฐาน ที่สามารถวัดได้ในจิตใจของเราถ้าหากว่าบุคคลผู้นั้นไม่อคติ ตามปกติแล้ว เมื่อเวลาที่จิต มันเข้าสู่อรูปฌานเนี่ยมันจะมีความสุขมาก เรียกว่า อากาสานัญจายตนะมีแต่เพียงอากาศไม่มีอะไรเลย วิญญาณัญจายตนะมันก็มีแต่ความรู้สึกเท่านั้น ความรู้สึกมันก็นิดนึงปรากฏอยู่ในในฌานนั้นก็เรียกว่าวิญญาณัญจายตนะ อากิญจัญญายตนะ บอกว่านิดหนึ่งก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเพราะว่ามันลึกโพด ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ยังเป็น อรูปฌานที่สามอยู่ ถ้าเป็นอรูปฌานสุดท้ายก็เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ จะเรียกว่าสัญญาก็ไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่ ก็หมายความว่าแทบจะไม่มีตัวตนอะไร อย่างนั้นก็เรียกว่าอารูปฌานในขั้นสุดท้าย แต่อย่างไรก็ตามอารูปฌานขั้นสุดท้ายมันก็ยังไม่พ้นทุกข์อยู่ดีเพราะว่ายังถูกต้องโลกธรรม เพราะว่าโลกธรรม ไม่ใช่ว่ามีแต่สุข ไม่ใช่ว่ามีแต่ทุกข์ความสุขก็เป็นโลกธรรมเหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น เมื่อเราพากันทำสมาธิที่เราพูดกันถึงเรื่องการทำสมาธิเพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้วัดใจของเราเองว่าเราเนี่ยมันยังเป็นยังไงอยู่ ยังเป็นโลกธรรมอยู่หรือเปล่าถ้ายังเป็นโลกธรรมอยู่ก็แก้ไข แก้ไขก็แก้ไขด้วยวิปัสสนา วิปัสสนานั้นน่ะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ลึก อรูปฌานยังลึกกว่า วิปัสสนานั้นเพียงจิตอยู่ใน จตุตถฌาน คือจิตที่อยู่ในจุตุตถฌานเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นที่สะสมพลังจิต ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานก็ถือว่าสะสมพลังจิต เป็นสถานที่สะสมพลังจิต แล้วก็เมื่อสะสมพลังจิตเพียงพอแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องจะทำให้เป็นอรูปฌาน เพราะทำเป็นอรูปฌานแล้วมันพิจารณาวิปัสสนาไม่ได้มันหายไปเลย อย่างนี้ พอถ้าหากว่า <coughs> เป็นจตุตถฌานแล้วเนี่ยจตุตถฌานนี่ยังมีความ รู้สึกแล้วก็ มีความเข้มแข็งแล้วก็มีความซึ้งแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่ามีพละกำลังยิ่ง ก็เรียกว่าพลังจิต เพราะฉะนั้นเมื่อมีพละกำลังของพลังจิตมากแล้ว แทนที่จะเอาพลังจิตเหล่านั้นไปเป็นอรูปฌาน ก็เอาพลังจิตเหล่านั้นมาเป็นวิปัสสนาญาณเสีย เมื่อเอามาเป็นวิปัสสนาญาณแล้วก็พิจารณาวิปัสสนา มันก็จะเกิดความบรรลุได้ แต่การพิจารณาวิปัสสนานั้น ไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งที่ประเดี๋ยวเดียวได้ หรือเรียกว่า เป็นสิ่งที่ ทำแล้วมันก็มีความหวังได้อย่างนั้นอย่างนี้มีความหวัง ความหวังนั้นน่ะไม่สามารถที่จะให้ความเป็นวิปัสสนาสำเร็จได้ แต่ความตั้งใจต่างหากที่เรียกว่าทำวิปัสสนาให้สำเร็จได้ เพราะว่าวิปัสสนานั้นมีอยู่ว่าภาวิโตเจริญให้มากพหุลีกโต กระทำให้มากอภิญญายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ดีสัมโพธายะ จะเป็นไปเพื่อความ รู้จริงนิพพานายะจะเป็นไปเพื่อความดับสนิทอย่างนี้ อย่างนี้ก็เรียกว่าดำเนินวิปัสสนาด้วยพลังจิต ถ้าหากว่าพลังจิตไม่เพียงพอแล้ว ท่านจะดำเนินวิปัสสนาเท่าไรมันก็ยังสำเร็จไม่ได้ พลังจิตนั้นก็เกิดขึ้นได้ทางเดียวคือเกิดขึ้นมาทาง สมาธิถ้าไม่มีสมาธิแล้วพลังจิตก็เกิดไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นสวัสดี
สาธุ